โดยมากจะใช้เพลงนี้เป็นแบบฝึกหัดเริ่มต้นเลยเพราะว่ามันไม่ได้เร็วมาก
อ่า
แล้วก็ฝึกกำลังมือขวาแล้วก็ฝึกเรื่องการดีด alternate picking ด้วย
ขึ้นชื่อ Dream Theater นะ เพลงค่อนข้างยาก มันจะยากในเรื่องของสัดส่วน
ใช่
เพราะเขาเป็น progressive
ใช่ค่ะ แนะนำแนวทางได้อย่างน้อยก็ยังดีนะคะ เพื่อว่าที่เราจะได้หยิบแบบฝึกหัดไปฝึกต่อกันได้
อืม
หรือว่าแนวทางการฟังเพลงเลือกเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนไปฟังเพลงก็หูมีแต่เพลงยากๆมาดูเราอาจจะแบบเออว่ะเพลงนี้มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นึกว่าก็เอาไปลองเล่นได้
Music Arms.
สวัสดีจ้าพบกันแล้วกับ MusicTrick นะจ๊ะกับผมเจ Musicarms จ้ะ
บุ๊ก Lost Ferrari ค่ะ
พบกับน้องบุ๊กต้องเจอกับอะไร เจอกับการเล่นกีตาร์หรือว่าอ่าวิธีการเล่นหรือว่าอ่าเล่นโชว์อะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะ
วันนี้เอาอะไรมาโชว์เพื่อน
วันนี้บุ๊กเตรียมเพลงมาห้าเพลงเป็น Riff Metal นะคะ
เออ อืม
คือแต่ละเพลงเนี่ยมันจะมีจุดเด่นของแต่ละเพลงไม่เหมือนกัน ซึ่งซ่อนลูกฝึกไว้ในแต่ละเพลงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในแต่ละเพลงมีอะไรบ้าง
อืม อยากรู้แล้วเนี่ยต้องไปดูแล้วอ่ะเพลงแรกก่อนเลยดีกว่าเพลงแรกจะเล่นเพลงอะไร
เพลงแรกเป็น Unholy
อ่าของ
Confession ของ
ไป ของใคร
เอ เซเว่น เอ็กซ์
อ่าไปดูกันดีกว่าเป็นยังไง
Music Arms.
อ่ะเพลงนี้มันดียังไง
เพลงนี้เนี่ยถ้าเกิดสำหรับคนที่เพิ่งฝึก drop D ใหม่ๆ
อืม
โดยมากจะใช้เพลงนี้เป็นแบบฝึกหัดเริ่มต้นเลยเพราะว่ามันไม่ได้เร็วมาก
อ่า
แล้วก็ฝึกกำลังมือขวาแล้วก็ฝึกเรื่องการดีด alternate picking ด้วย
อืม
นะคะ
แยกก่อนเพลงนี้เนี่ยสิ่งประกอบสำคัญเลยก็คือ drop D
ใช่
drop D จะเป็นการ drop ที่เป็นแบบว่าพื้นฐานของการเริ่มเล่นเพลงร็อกเลย drop D ก็คือการที่เราตั้งสาย standard แล้ว drop สายบนให้เป็นเสียง D
ใช่ค่ะ
ให้มันต่ำลงสองเลยคือ alternate picking alternate picking คือการดีดสลับเออการดีดสลับโดยการใช้การดีดลงและขึ้นสลับกันมาไปไปมาซึ่งไอเพลงนี้เนี่ยมันจะมันจะมี riff ที่เล่นง่ายไม่ยากมาก riff ซ้ำๆและช่องเนี่ยไม่โนไม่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 ไกลกันเท่าไหร่นักสามารถที่จะแบบเออฝึกในการเล่น alternate picking น่าสนใจ
มันจะอยู่มันจะอยู่ในฟอร์มสเกลฟอร์มรูปคอร์ดอยู่แล้ว
อ่า
มันจะไม่ได้เคลื่อนไกลๆฝึกง่ายค่ะ
อ่า น่าฝึกน่าฝึกครับแล้วก็เพลงไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แต่ว่าฝึกได้อยู่ลองดูครับลองดูผมว่าเพลงนี้น่าสนใจมากสำหรับอ่า
ใช่ค่ะ
Unholy ของ เอ เซเว่น เอ็กซ์ เพลงที่สองเพลงอะไรครับ
เพลงที่สองเป็น Waking the Demon
อ่าของ
นะคะ
Bullet
ใช่ค่ะ
ไปฟังกันดีกว่าเป็นไง
Music Arms.
อ่ะเพลงนี้มีอะไรดี
เพลงนี้เหรอจะฝึกเรื่องความเร็วความเสถียรของมือขวา
อืม
ก็คือถ้าเกิดแบบว่าเราเราไม่แม่นอย่างเงี้ย
อืม
มันโน้ตมันก็จะอาจจะดีดไม่ครบแล้วก็ไม่คม แล้วก็ได้ฝึก
อ่า
Hammer on Pull Off ด้วย
อ่าคือมันเป็นอย่างนี้ไอเพลงเนี้ยมันจะมีอ่ามือนิ้วเนี่ยมันจะอยู่บล็อกอยู่กับที่
ใช่ค่ะ
เป็น riff ที่เล่นซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้นเลยครับแล้วเล่นง่ายๆแต่ว่ามันสำคัญอยู่ที่มือขวามือขวาจะต้องเน้นโน้ตที่ที่ถูกเน้นโน้ตให้ชัดแล้วก็อุดสายอย่างเงี้ยสำคัญเรื่องของมือขวาต้องมีกำลังพอสมควรสำหรับเพลงอะไรนะ
The Waking Demon
Waking the Demon เอออะไรวะเนี่ยชื่ออะไรกันบ้างนะตื่นเดิน
Waking the Demon
อ่าครับผมอ่ะผ่านไปเพลงไหนเพลงที่สองอ่ะเพลงต่อไป
ใช่ ต่อไปเป็น Rose of Sharyn ของ Killswitch Engage นะคะ
อ่า นะฮะไปดูกันดีกว่าเป็นยังไง
Music Arms.
ก็คือเพลงนี้จะใช้ดอก C แล้วก็ฝึก down picking
อ่า
เพื่อความหนักแน่น
อืม
มีพละกำลังตาม character ของวงเขาอะค่ะ ก็จะดีดลงอย่างเดียวเลย
อืมคือผมแนะนำอย่างนี้ครับการ down การ down ก็เรียก down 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 stroke อะ
Down picking
down picking stroke ได้ไม่รู้อะไรวะกูก็ไม่เข้าใจว่าเออคือการดีดลงเนี่ยนะผมจะบอกเลยให้ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องฝึกเพราะว่าการเล่นมือขวาของเมทัลเนี่ยมันจะมีการที่เล่นสลับคือการเล่นแบบตึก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 ใช่ไหมกับการเล่นแบบ down sound ที่ออกมาคนละแบบ
ใช่ค่ะ
คนละแบบเลยครับคนละแบบเลยไอ้ที่ดีดลงย้ำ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 อย่างเงี้ยมันให้ความรู้สึกที่มันจะแบบกระแทกกว่า
น้ำหนักมันชัดเจนกว่า
กระแทกกว่า เออเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเขาเล่นแบบ down เนี่ยควร down เหมือนเขาเราอย่าไปลักไก่เล่นดีดสลับนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ได้สำเนียงมันจะไม่ได้ความรู้สึกนั้นเลยนะ นี่ก็เป็นเรื่องนึงเพราะว่าผมจะบอกให้นะฝึกนี่ตรงนี้นี่ปวดเลยนะ
กำขึ้นข้างเดียว
โอ้โหกล้ามขึ้นข้างเดียวใช่นั่นแหละก็ไปฝึกเอาดูมือเพลงเมทัลนะครับสำคัญที่มือขวาคือถ้ามือขวาเนี่ยอ่อนแอนะมือขวาอ่อนแรงนะเรียบร้อยเล่นไม่ชัด
ใช่ค่ะ
พยายามเล่นให้แรงเข้าไว้ครับเพราะว่า เราเล่นกับเสียงแตกเล่นดีดเบาเสียงมันจะเบลออ่ะเพลงที่สี่เพลงอะไรครับ
เพลงที่สี่คือ Constant Motion จาก Dream Theater ค่ะ
อ่าไปดูกันดีกว่าเป็นยังไง
Music Arms.
บอกเลยนะขึ้นชื่อ Dream Theater นะ เพลงค่อนข้างยาก
ใช่
มันจะยากในเรื่องของสัดส่วนเพราะเขาเป็น progressive
ใช่ค่ะ
เขาจะไม่นับแบบสี่สี่แล้วเขาจะเริ่มมีสามสี่มีอะไรของเขาก็คือเป็น จังหวะที่จะต้องแบบว่าอันนี้ก็คือฝึกอีกขั้นหนึ่งในการเรียนรู้เรื่องของ time signature
ก็คือต้องแม่นเรื่องจังหวะก็คือด้วยความที่ว่ามันเป็น odd time signature ประโยคนึงเป็น time signature นึงพอเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยน time signature ตามซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่มีความแม่นยำในเรื่องจังหวะอยู่แล้วเราก็จะพลาดได้ง่ายๆ
อืม คือมันก่อนที่เราจะเล่นเพลงพวกนี้ครับเราจะต้องอย่างแรกก่อน ร่างกายเราต้องพร้อมก่อน อ่ามือขวาเราต้องแข็งแรงก่อนมือซ้ายเราต้องเล่นได้ก่อนค่อยๆแยกฝึกจากซ้ายมาขวาจากช้าแล้ว ถึงจะไปเล่นให้มันตรงกับเขาเพราะว่าเรื่องของ time signature ผมคิดว่ามันยากพอสมควร
ใช่
บางทีอ่ะจำได้
เล่นไม่ได้
จำได้เล่นไม่ได้
เพราะมันต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างมือซ้ายมือขวา
เออสำคัญทุกอย่างสำคัญทุกอย่างก็นั่นแหละครับไปฝึกเอาดูก็หลังจากที่เราได้เล่นเพลงที่หนึ่ง
อย่างมากเลย
สอง สามสนามที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยเริ่มคุ้นชินแล้วเคยชินแล้วเริ่มฝึกเพลงที่ยากขึ้นมาหน่อยลองดูเพลงนี้น่าสนใจแต่ถ้าเกิดว่าใครยังเล่นไม่ได้อย่าไปอย่าไปจมปักเลยไปหาเพลงอื่นเล่นก่อน นะเสียเวลาบางคนฝึกเพลงเดียวเป็นสิบปีแม่งเล่นเป็นสิบปีเล่นอยู่เพลงเดียวอย่างเงี้ยเออจมปากไปหาเพลงอื่นเล่นง่ายๆเล่นก่อน นะอ่ะผ่านไปเพลงที่สี่เพลงสุดท้ายดีกว่า มาเพลงอะไรวันนี้
เพลงสุดท้ายคือเพลง Marigold ของ Periphery ค่ะ
งาน Periphery ไปดู
Music Arms.
อ่ะเพลงนี้เป็นยังไง
เพลงนี้จะคล้ายๆเพลงที่แล้วก็คือ time signature ไม่ปกติ
มันเป็นยังไง
มันจะเป็น เจ็ดแปด
อ่า
นะ feel มันจะไม่เหมือน สี่สี่
จะงงๆหน่อย
ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะมันจะอยู่ที่ เจ็ดแปด
อืม
มันจะไม่ได้ซับซ้อนเท่าเพลงก่อนหน้า
เจ็ดแปดเนี่ยเหมือนเพลงไทยเคยมีอยู่เพลงหนึ่งเคยฟังไหม
เพลงไทย
เจ็ดแปดขึ้นมาทันที
เจ็บแปลบขึ้นมาทันที อกหักใช่ไหมอย่างนี้
อ่ะยังไงต่อ
ก็เวลาฝึกอาจจะต้องเปิด metronome ช่วยเริ่มจากช้าๆก่อนเพราะว่าเราจะต้องหา accent ให้เจอไม่งั้นเราหาหนึ่งไม่เจอเราก็เหมือน
อืม
เล่นแล้วไม่รู้ประโยคอะ
อ่าใช่
แล้วเริ่มจากช้าๆก่อนแล้วค่อยเพิ่มความเร็วไปจนถึงความเร็วที่มันตรงกับเพลงจริงค่ะ
เนาะ ก็คือ หนึ่งห้องมีเจ็ดจังหวะ
ใช่ค่ะ
ต้องดูอย่างนั้นเจ็ดแปดก็คือหนึ่งห้องมีเจ็ดจังหวะนั่นเอง
เราใช้ตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นแทนด้วยหนึ่งจังหวะ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะแตกต่างไปจากหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เทคนิคก็คือ metronome เราควรตั้งให้มันขึ้นติ๊ก ที่หัวที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นติ๊กตึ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 กติ๊กอะไรอย่างนั้นอ่ะเออพยายามตั้งงั้นถ้าตั้งเสียงเดียวกันหมดเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออันไหนคือหัวใช่ปะล่ะ
เราจะหลง
เออแล้วค่อยๆทำจากช้าๆพยายามท่องจากช้าๆก่อนเหมือนเด็กเวลาเราโตมาปุ๊บเนี่ยเด็กสองขวบไม่มีใครหรอกที่จะพูดมาอยู่ดีแรปไปยังโอมเลยจะบ้าเหรอเออมันต้องค่อยๆแบบกอไก่ขอขอไข่เหมือนบออึกกอบึงอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่มาอีมิเนมเลยต้นไม่ได้ต้องฝึกช้าๆก่อนอะไรอย่างงี้การเล่นอย่างงี้ก็ต้องฝึกช้าๆเหมือนกันเออ โอ้โหแป๊บเดียวห้าเพลง ฝึกห้าเพลงนี้เนี่ยผมคือผมบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า วันนี้ยกตัวอย่างมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไอ้ห้าเพลงนี้จะเป็นห้าเพลงที่จะเป็นเพลงแรกในชีวิตของเพื่อนๆที่จะต้องฝึกเพลงเมทัลนะแต่ผมจะบอกว่า ห้าเพลงที่เราเล่นไปเนี่ย มันมีจุดเด่นที่แตกต่างกันเพื่อนๆน่ะลองหาเพลงอื่นก็ได้ครับที่เราคิดว่าเอ้ยเราขาดอะไรไป เราอยากไปเล่นเพลงที่เล่นได้แล้วเพลงที่เล่นได้แล้วเนี่ยเราแค่เอากลับมาซ้อมแต่เพลงที่ยังไม่เล่นไม่ได้เลยเนี่ยเราลองดูเฮ้ย เฮ้ยเพลงนี้มันมีเทคนิคนี้นี่หว่าเราอยากเล่นอย่างนี้ได้ เลือกเพลงนั้นมาแกะ แต่เล่นอย่างช้าๆแค่นั้นเองเออ
หรือเลือกจากเพลงที่ชอบก่อนก็ได้ค่ะจะได้อยากฝึก
ใช่โอเพลงที่ชอบนี่คือสำคัญมากเพราะว่าเราชอบเราจะฟังบ่อยพอเราฟังบ่อยเราจะจำได้ถ้าจำได้คราวนี้มันก็จะหา
เล่นง่ายขึ้น
เล่นง่ายขึ้นเยอะเออไหนฝากเพื่อนๆหน่อยเป็นไง
เล่นง่ายขึ้น สำหรับใครที่กำลังฝึกเมทัลอยู่หรือเพลงร็อกอยู่นะคะคือคือหวังว่า คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำแนวทางได้อย่างน้อยก็ยังดีนะคะเพื่อว่าที่เราจะได้หยิบแบบฝึกหัดไปฝึกต่อกันได้หรือว่าแนวทางการฟังเพลงเลือกเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนไปฟังเพลงก็หูมีแต่เพลงยากๆมาดูเราอาจจะแบบเออว่ะเพลงนี้มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นึกว่าก็เอาไปลองเล่นได้
ลองลองเล่นสั้นๆตามดูก็ได้ค่ะไม่ไม่ได้ยากเกินไปนะคะ
ครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับ riff metal MusicTrick ของเราในวันนี้ฝากไว้ด้วยครับกับ MusicTrick ห้า riff metal ชอบถูกใจกด Subscribe กดติดตามกันไว้คลิปหน้าบุ๊กจะเอาอะไรมาโชว์เพื่อนๆอีกก็ติดตามกันเลยสำหรับวันนี้ผมกับบุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีจ้ะ
Music Arms.